สวัสดีจ้า สวัสดีไปถึง เอ ฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ อ่าวันนี้เราอยู่กับเจ้าเกรดเดอร์ยักษ์ค่ะ เรามาเก็บงานจากที่เราเคยเกรดดิน วันนี้เรามาเกรดลูกลูกรังนะคะ เอฟ ซี จ๋าอ่าสวัสดีไปถึงแม่เอาบางโปนกรุบกรุบเคนียเด้อจ้าเด้อจุงกะจ้าบางโปนเนาะอ่า นุ่งกรุบบานเลยเนอะจ้า <laughs> สวัสดีไปถึง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านอ่ะแปลค่ะแปลแปลอ่ะ อ่าก็เนาะทักทายทุกๆภาษา อ่าเพื่อเราที่จะได้เอ่อ ยังไงอ่ะจะได้รู้สึกว่าเออ <laughs> มีภาษาอีสานใต้นี่เนาะค่ะที่เจ๊พึ่งจะพูดถนัดหน่อยนะทุกคน <laughs> อ่ะ อยู่กับเจ้าเกรดเดอร์จ้ะทุกคนค่ะนะพี่เนตรก็มาด้วยนะคะทุกคนค่ะส่วนเจ้าตาต้านู่นอยู่บนรถบดค่ะยังไม่ได้ถึงเวลาที่เจ้าตาต้าจะบดเนาะ หัวหน้าก็กำลังเริ่มไล่ เกลี่ย clearing <laughs> กับ ดินลูกรัง ดูว่าสวยอยู่นะคะลูกรังสวยเรียงเม็ดสวยดีอยู่ ไม่มีแม่รังเลยมีแต่ลูกรังทั้งนั้นเลย <laughs> เป็นกำลังใจไปให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีพละกำลังกายและใจในการสู้ ต่อสู้ฝ่าฟันทุกๆปัญหาทุกๆอุปสรรคเนาะส่วนท่านใดที่ มีความสุขแล้วก็ขอให้มีความสุขในการทำงานยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเจ๊พึ่งเป็นกำลังใจให้นะ เอฟ ซี จ้า ดูหัวหน้าเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความ ยังไงอะ แก้เครียด <laughs> เพื่อท่านใดเครียดมาเนาะอะ เจ้าเกรดเดอร์ยักษ์ตั๊กกะแตนใหญ่เราตัวนี้ วันนี้น่าจะอยู่ที่นี่สักประมาณสามชั่วโมงโดยประมาณนะคะทุกคนค่ะนะ เพราะว่า เรา เราไม่ได้เกรดยาวเหมือนรอบก่อนนะคะ ก็น่าจะแค่สักประมาณนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวจะเพิ่งจะถ่ายให้ดูนะ ในส่วนของพื้นที่ที่จะต้อง เอ่อวาง วางปั๊มเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะทำปั๊มปั๊มน้ำมันเนาะทุกคนค่ะอ่ะปั๊มน้ำมันก็ เจ้าของก็คงจะให้เคลียร์แค่ตรงพื้นที่ที่ต้องใช้ ใช้ประโยชน์แบบแรกๆก่อนหรือเปล่านะอันนี้เจ๊พึ่งก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะเอาเป็นว่า หัวหน้าก็น่าจะทำตรงนี้สักถึงสัก เอ่อเที่ยง ก่อนเที่ยงอยู่ค่ะทุกคนค่ะเนาะน่าจะถึงก่อนเที่ยงแล้วก็ค่อย อ่าไปไปต่ออีกงานหนึ่งมีอีกงานหนึ่งอยู่นะคะทุกคนค่ะที่คอยเราอยู่อ่า ส่วนงานอะไรนั้นเดี๋ยวคอยติดตามรับชมในคลิปถัดไปนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋า อ่าส่วน ส่วนเจ้าตาต้าอัปเดตยังไม่ได้ยังไม่เคยได้อัปเดตให้ เอฟ ซี ดูเลย อ่า อาการเจ็บป่วย จากอุบัติเหตุเนาะก็ดีขึ้นแล้วเนาะส่วนเจ้าตาต้านะคะ ก็ดีขึ้นอยู่แต่มันยังมีแบบตึงๆตรงตรงแผลนะคะตึงๆอยู่ ก็ต้องรักษาต้องกินยา ไปก่อนเนาะยาฆ่าเชื้อยาอะไรไปงี้ไปก่อนเนาะเออส่วนตาต้าแต่ที่ว่ามาทำนี่ไม่ใช่เพราะเรียกมานะน้องบอกว่า ไม่อยากอยู่บ้านแล้วอยากมาทำงานแล้วเราก็เลยบอกว่าเอางั้นก็มามาลองดูมาแก้เหงา เนาะเพราะว่าน้องอยู่บ้านน้องไม่ได้คือ คนเคยทำงานเนาะ เอฟ ซี จ๋าคนเคยทำงานพอ พอไม่ได้ทำอ่ะมันก็จะหงุดหงิดใช่ไหม อืมในใจเจ๊พึ่งก็แบบยังไม่อยากให้น้องมาทำหรอกกลัวมันสะเทือนกลัวมันโดนฝุ่นโดนควันเนาะเชื้อโรคไปมันอันตรายกลัวติดเชื้อติดเชื้อแต่น้องก็บอกว่าผมทำได้เขาว่างี้เนาะอ่ะงั้นก็มาลองเอาแค่เท่าที่ไหวนะอย่าฝืนตัวเองเนาะเราก็กลัวป้องกันไว้ดีกว่า แวบๆเมื่อกี้เห็นเฮียสามานะจ๊ะ เอ้ยเห็นเฮียสามาเฮียสามาจากทางไหนเนาะเฮียสาของเราเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ได้ใกล้ๆเฮียสาเนี่ยถามก่อนเฮียสามาจากไหนมาจากหาปลาตุงหรือเปล่าเอ่ยไม่แน่ใจเนาะ วันนี้สงสัยไม่มีงานอ่าไม่มีแบบจมๆหวาดเสียวท่ายากให้เห็นอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ <laughs> เพราะว่า อ่ามันน่าจะแน่นแล้วแหละค่อยแน่นขึ้นแล้วแหละอ่าเนาะตาตามาแล้วจ้ะ <laughs> เอ้ย มีการบอกผมอยากทำงานแล้วไม่อยากหยุดแล้ว หยุดหลายวันแล้วเขาว่า อ๋อไม่อยากหยุดก็มา วันนี้อากาศยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะทุกคนค่ะ เออยังยังได้อยู่ ถือว่า มันยังแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ สลัวสลัวอยู่อ่ะไม่แดดจ้าเท่าไหร่โอ้ถ้าแดดจ้านี่ร้อน หรือที่ ที่ไหนพื้นที่ใกล้เคียงฝนตกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคนจ้าเออเฮียสาเดินมาแล้วเอ้ยเฮียสามาแล้วอยู่กับเฮียเนตร <laughs> เฮียสามาแล้ว ไอ้ยะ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  โอ้ย เพิ่งมาถึงก็จะแหม แกล้งเชียแกล้งเชีย โอ้ เฮียสาหลบให้ไวนะเฮียสาแม่ เดี๋ยวโดนแกล้งของหัวหน้าจร๊ยเข้าไปเดี๋ยว แหม ไม่ได้นะเฮียสานะ หูตาต้องไวน่ะ อยู่ใกล้หัวจ้าหัวหน้าจร๊ยนี่หูตาต้องไวค่ะทุกคน เจ้าตั๊กแตนยักษ์ ไปลุย ลุยลุยโอ้โห อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันในคลิปหน้านะคะ เพราะอ่ารายละเอียดการเก็บการเก็บรายละเอียดเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะมาอัปเดตให้ชมในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนไม่ว่าหัวหน้าจร๊ยไม่ว่าตาต้าได้เกรดได้บทอ่านให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะมาอัปเดตให้ชมนะจ๊ะ เอฟ ซี ที่น่ารักจ๋าบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ